สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะครับ ก็มีคำถามที่ถามกันมานะฮะว่าการที่ผมเนี่ยขอทางธนาคารปรับลดการผ่อนรายเดือนของบ้านเนี่ยทำได้อย่างไรนะฮะจริงๆแล้วผมเนี่ยก็ไปคุยกับทางธนาคารเลยครับว่าเรามีปัญหาด้านการเงิน เนื่องจากว่าโดนโกงเงินไปนะครับ ก็เลยไปคุยธนาคารว่าในแต่ละเดือนที่ผมผ่อนเนี่ยเดือนละประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเนี่ยจะขอปรับลดการผ่อนได้ไหมนะครับธนาคารบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคอย่างเราอยู่แล้วนะฮะที่เป็นคนกู้ เพราะว่าเราเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการผิดนัดชำระเลยเนี่ยธนาคารยินดีที่จะมาเจรจากับเรานะครับ ผมก็คุยกับทางธนาคารนะฮะเขาบอกว่าเราสามารถที่จะขอผ่อนเฉพาะดอกเบี้ยได้นะครับ ก็จะเป็นช่วงระยะเวลานะฮะก็คือผมเนี่ยขอเลยหนึ่งปีนะฮะสิบสองเดือนที่จะผ่อนให้มันน้อยลงนะฮะโดยการที่เน้นผ่อนเฉพาะตัวดอกเบี้ยก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของเงินต้นเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะธนาคารเขาเลยดูตัวเลขให้ใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดอกเบี้ย มันขึ้นด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินกู้หรือเงินฝากนะครับเขาก็เลยบอกว่าเอา safe safe เลย ดูจากดอกเบี้ยที่ผมจ่ายก่อนหน้านั้นเนี่ยโดยประมาณคือ สองหมื่น นิดๆนะฮะธนาคารก็เลยบอกว่าให้ safe เลยก็คือจากเดิมเนี่ยที่ผมผ่อนทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยให้เหลือเฉพาะแค่ดอกอย่างเดียวก็คือเผื่อไว้คือ สองหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน นะฮะแต่ถ้าเกิดผมเนี่ยจะสามารถโปะเพิ่มได้ก็แล้วแต่กรณีไปแล้วแต่เดือนว่าสามารถโปะได้นะฮะผมก็ดูแล้วจากเดิม สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท ผ่อนลดลงเหลือ สองหมื่นแปดพัน ก็ยังพอมีสภาพคล่องได้ให้คิดง่ายๆเหมือนเรา เช่าอยู่สักปีหนึ่งนะฮะก็คือยังไม่ได้ตัดต้นอะไรนะฮะแต่ถ้าเกิดผมสามารถมีรายได้ทางช่องทางอื่นที่สามารถที่จะโปะได้ก็ดีขึ้นนะฮะก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะแต่กรณีนี้ครับเพื่อนครับอย่าลืมนะสิบสองเดือนเราจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย มันยังทำให้มูลหนี้เราไม่ลดลงนะฮะเพราะฉะนั้นพอหลังผ่านไปสิบสองเดือนแล้ว จากเดิมที่ผมจะผ่อนปกติคือ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท มันจะต้องผ่อนเพิ่มครับเพราะว่าสัญญาของเราเนี่ยยี่สิบปีถ้าเราไม่ได้ตัดต้นเลยในปีนี้นะครับมันจะทำให้มูลหนี้ของเราเนี่ยมันทะลุยี่สิบปีนะฮะเพราะฉะนั้นทางธนาคารก็เลยเขียนสัญญาใหม่ว่าตั้งแต่มีนาปีหน้าผมจะต้องผ่อนเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน เพื่อจะทำให้ตัดมูลหนี้ให้จบตามยี่สิบปีตามสัญญาเดิมนะฮะ อย่างไรก็ตามครับเขาพูดไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดเรา ผ่านไป สิบสอง เดือนแล้วยังมีปัญหาอยู่ ก็ให้กลับมาเจรจาใหม่ ทางแบงก์ก็พร้อมที่จะช่วยเราในเรื่องของการปรับลดได้นะฮะ เพราะงั้นตรงนี้ฝากไว้ฮะ ถ้าเพื่อนคนไหนเริ่มมีปัญหาด้านสภาพคล่องนะครับ สามารถไปเจรจาได้ฮะ ผมเอาเคสตัวเองมาเล่าให้ฟังเลย เพราะว่าผมเชื่อว่ามีเพื่อนหลายคนก็มีปัญหาเช่นกันนะฮะ ย้ำนะฮะว่าอย่าผิดนัดชำระนะฮะ เคสนี้ธนาคารเขายินดีที่จะแก้ไขให้เรานะครับ ฝากไว้เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนนะฮะ สำหรับใครที่ต้องการแก้หนี้และไปพร้อมกันครับ สู้ๆครับ